ไม่ต้องกลัวนะหนุนครับฝนก๊อกมาเหมือนเป๊ะ
พี่ลองไปเปียกฝนก๊อฟดูไหมล่ะ
มันไม่เปียกถึงจะเปียกก็เปียกน้อยกว่าฝนจริง
จริงป่ะ
เออ
มันเปียกไม่จริงใช่ไหม
เปียกน้อยกว่าฝนจริง
ถ้ามีเอาติดพี่ผมไปนั่งกลางน้ำหน่อยดิ
ก๊อฟแบบเหมือนเป๊ะ <laughs> ใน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 คู่นี้นี่เขา ไอ้จิรพันธ์คู่นี้เขาบอกเขายังว่าใครจะเข้าใครจะ รู้ยัง ไม่รู้หรือยังถ้ารู้แล้วให้วิ่งรอบเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวนะอะไรนะ
ให้คันนี้ power มา ไอ้นี่วิ่งสองล้อ ไม่ให้วิ่งรอบเดียวใช่ไหมจิรพันธ์ ถ้าถ้าเราเรารู้ตำแหน่งแล้วเราให้วิ่งรอบเดียวใช่ไหม
ไม่ได้พี่นักแข่ง off-road แบบที่มันทำก่ออยากแข่งก็ไปจะไปก็ไป สองรอบก็ต้องวิ่งสองรอบ ดูครับความใจสู้ของทีมของเพื่อนไหนสุพรรณบุรีครับแม้รถจะไม่เต็มร้อยแต่ก็สู้เต็มที่ครับ
คันขาวนี่อีซูดีแม็กครับ
คันคันน้ำคันเหลืองอี
คันเหลือง
ดีมากครับ
อีซูดีมาก
โอ้ย
ในส่วน ในส่วนของเต็นท์ของถ่ายทอดนี่ขอขอ ขอความร่วมมือด้วยนะครับอย่าไปเปลี่ยนอุปกรณ์เขาเยอะนะครับ เขามีอุปกรณ์ค่อนข้างจะสำคัญอยู่นะครับ
ครับ คันหนึ่ง power มีปัญหาคันหนึ่งวิ่งสองล้อนะครับแต่ดูความใจสู้ครับของอึ้งอ้วนไตสุพรรณบุรีครับวันนี้ไหนๆผู้ชมมากันเป็นร้อย
ครับ
คนดูอีกเป็นล้านเพราะฉะนั้นขอวิ่งให้เต็มที่ครับวิ่งกันให้สมศักดิ์ศรีเลยบัดนี้
เอารอบสุดท้ายแล้วไปซ่อมที่บริษัททั้งคู่โดนเข้าไป
ตอนนี้ต้องนัดกันเองแล้วนะครับว่าใครจะลากใครนะฮะ ไป สลับกันลากไปก็ได้ครับ
เอาเอา เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาไอ้คู่นี้มันจะยิงคืออ่าที่ไม่ได้คู่มันเอาไปลงแรงด้วยลมแรงระวังด้วยนะครับลมแรงครับ
แล้วดูครับช่างภาพช่างภาพของโมเดิร์นไนน์ช่างภาพทีมงานโฆษณาเราอยากให้ได้ภาพสวยๆเลยครับผู้ชมครับเปียกฝนก็ไม่หวั่นนะ คนถือกล้องก็ไม่เท่าไหร่แล้วกันคนปลายสายนะครับ
นั่น
เปียกแล้วก็เปียกกันเองครับ
ครับ
ดูสักภาพนิ่งครับ ร่มไม่รู้จะมีไว้ทำไม มีไว้ก็กันอะไรไม่ได้ จัดให้ขึ้นสะพานแล้วจัดบนสะพานเป๊ะๆครับไม่มีปัญหาอะไร
โอ้แหม
เดี๋ยวบินโดนโอ้มันต้องอย่างนั้นเดี๋ยวนายจะบินไหมบินไหมบินไหม